สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องต้องมาอัปเดตกันหน่อยนะคะ เกี่ยวกับโควิด -19 คือมีสายพันธุ์ที่กำลังพูดถึงกันอยู่โอมิครอน XEC ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันคืออะไรกันแน่ มาจากไหน แล้วสถานการณ์ในไทยตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลย อาการเป็นยังไง การป้องกันต้องทำอะไรเพิ่มไหม โอเคค่ะ มาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลยนะคะ
ครับเป็นเรื่องสำคัญเลยครับ เพราะว่าการทำความเข้าใจสายพันธุ์ย่อยใหม่ๆเนี่ยมันช่วยให้เราประเมินสถานการณ์ได้ถูก แล้วก็ปรับตัวได้ทันนะครับ โดยเฉพาะไวรัสมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
งั้นเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ XEC นี่มันคืออะไรคะ จากข้อมูลที่ได้มาคือเหมือนเป็นลูกผสมใช่ไหมคะ Recombinant อะค่ะ
ใช่ครับ เป็นการรวมตัวกันของโอมิครอนสายพันธุ์ย่อยอีกที คือ QOU กับ 71 กับ KOU AAOU 33
อ๋อค่ะ แล้วเจอกันที่ไหนเป็นที่แรกคะ
พบครั้งแรกที่เยอรมนีครับ แล้วก็แพร่ไปหลายประเทศเหมือนกัน ทั้งออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา แล้วก็แน่นอนมาถึงไทยด้วย
ที่ไทยนี่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาก็มีข้อมูลใช่ไหมคะว่าช่วงต้นปี 68 ที่ผ่านมานี่ เหมือนจะเจอ XEC เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับผม ข้อมูลล่าสุดนี้คือเจอเพิ่มเป็นสัดส่วนถึง 28.4%ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดในไทยเลยครับ
โห เกือบ 30%เลยนะคะ ถือว่าไม่น้อยเลย
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คืออัตราการเพิ่มขึ้นที่มันค่อนข้างเร็ว ในเวลาไม่นานนัก กลายเป็นสายพันธุ์ที่พบได้บ่อยเกือบ1ใน 3 ในไทย มันก็ชี้ให้เห็นว่าความสามารถในการแพร่กระจายของมันอาจจะสูงกว่าตัวอื่นในช่วงนั้น ก็เป็นการแข่งขันของไวรัสตามธรรมชาตินะครับ มันปรับตัวตลอดเวลา
แพร่เร็วขนาดนี้ แล้วเรื่องอาการล่ะคะ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจว่ามันต่างจากเดิมไหมคะ
คือข้อมูลตอนนี้อาการโดยรวมๆนะครับ ค่อนข้างคล้ายไข้หวัด หรือไข้หวัดใหญ่เลย
คล้ายๆเดิมเหรอคะ
ครับ ที่เจอบ่อยๆก็คือ มีไข้หรือรู้สึกหนาวๆร้อนๆ ไอ เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามตัว อ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายๆ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะมีคัดจมูก น้ำมูกไหล ปวดหัวร่วมด้วยครับ
ฟังดูก็อาการที่เราคุ้นเคยกันดีตอนเป็นหวัดหรือโควิดช่วงหลังๆ มีอะไรที่แบบว่าสังเกตได้ชัดเจนว่าต่างออกไปสำหรับ XEC ไหมคะ
จุดที่น่าสนใจและดูจะต่างชัดขึ้น คือเรื่องการเสียการรับรสหรือการได้กลิ่นนะครับ ไอ้ที่เป็นอาการเด่นๆของโควิดช่วงแรก ๆ หรือโอมิครอนแรก
ใช่ค่ะค่ะจำได้
ๆ อันนี้กลับพบน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยในคนที่ติด XEC
อ๋อ พบน้อยลง
ครับ แต่ว่าอาการอื่นที่เคยเจอก็ยังอาจจะมีได้บ้างนะ เช่น หายใจลำบาก หรือบางคนมีท้องเสีย แต่พวกนี้ไม่ใช่อาการหลักครับ
พออาการรับรสรับกลิ่นน้อยลง แต่ดันไปคล้ายหวัดมากๆแบบนี้ การแยกโรคด้วยตัวเองก็น่าจะยากขึ้นไปอีกสิคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย พออาการมันไม่จำเพาะเจาะจง และยิ่งถ้าช่วงนั้นไข้หวัดใหญ่ก็ระบาดด้วยเนี่ย ดูแค่อาการอย่างเดียวอาจจะไม่พอครับ
อืม
ดังนั้นถ้าป่วยมีอาการทางเดินหายใจ การตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ จะได้รู้แน่
แล้วความรุนแรงล่ะคะ ภาพรวมถือว่าเบาลงไหมคะ
ๆ โดยรวมจากข้อมูลตอนนี้ อาการมักจะไม่รุนแรงครับ ส่วนใหญ่ก็หายเองได้ที่บ้าน ใช้เวลาไม่กี่วัน หรืออาจจะสัปดาห์หนึ่งคล้ายๆเป็นหวัด
ค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่ากลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัว ภูมิคุ้มกันไม่ดี พวกนี้ติดเชื้ออะไรก็ยังเสี่ยงอาการหนัก หรือมีภาวะแทรกซ้อนได้มากกว่าคนทั่วไปอยู่ดี ต้องระวังเป็นพิเศษครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะสำหรับการใช้ชีวิตการป้องกันตัวเองของเราตอนนี้
ครับ ถึงแม้ว่าอาการ XE จะดูคล้ายหวัดมากขึ้น อาการเด่นบางอย่างลดลง แต่ว่าหัวใจสำคัญของการป้องกันเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเดิมเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มาตรการพื้นฐานที่เราคุ้นเคยกันดี ยังใช้ได้ผลดีอยู่ เรื่องวัคซีน เข็มกระตุ้น อันนี้ก็ยังสำคัญ ช่วยลดความรุนแรงได้เยอะถ้าติดขึ้นมา
ค่ะ
การใส่หน้ากากในที่ปิดที่คนเยอะๆ หรือเวลาอยู่ใกล้กลุ่มเสี่ยง อันนี้ก็ยังเป็นเกราะป้องกันที่ดีครับ
นอกจากวัคซีนหน้ากากแล้วมีอะไรที่ยังต้องเน้นอีกไหมคะ
สุขอนามัยส่วนตัวเลยครับ ล้างมือบ่อยๆ สบู่ เจลแอลกอฮอล์สำคัญมาก พยายามเลี่ยงการใกล้ชิดคนป่วย ถ้าไม่จำเป็น แล้วก็แน่นอนดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง พักผ่อน กินอาหารดีๆ ออกกำลังกาย พวกนี้คือพื้นฐานที่ดีที่สุดครับ
งั้นสรุปง่ายๆก็คือ XBC เป็นลูกผสมที่แพร่เร็วทำให้เจอเยอะขึ้นในไทย อาการรวมๆคล้ายหวัด แต่ที่ไม่เหมือนเดิมชัดๆ คือไม่ค่อยเสียการรับรสกลิ่น
ครับ
ส่วนการป้องกันก็ยังใช้มาตรการเดิมๆที่เราทำกันมาเป็นหลักเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลย แล้วก็อยากจะฝากประเด็นให้ลองคิดตามกันไปนะครับ คือแม้ว่าสายพันธุ์ย่อยอย่าง XEC เนี่ยอาจจะอาการไม่รุนแรงสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วก็จริง แต่การที่เรายังต้องคอยตามข้อมูล ต้องปรับตัว ต้องทำตามคำแนะนำสาธารณสุขอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันสะท้อนว่าเราต้องอยู่กับไวรัสที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาจริง ๆ เราต้องอาศัยทั้งความเข้าใจข้อมูลล่าสุด แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความรับผิดชอบต่อคนอื่นในสังคม โดยเฉพาะกลุ่มที่เปราะบางกว่าเรา การปรับตัวของเราคนเดียว มันจะช่วยปกป้องคนรอบข้างที่เสี่ยงกว่าเราได้อย่างไง แล้วระบบสาธารณสุขเองจะปรับตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ในระยะยาวได้อย่างไง อันนี้คงเป็นคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ยินดีครับ